ไม่ได้ยินเลย โอเคค่ะ
ขอให้ฉันได้พักบ้าง
เอาไม่ได้อ่ะแล้วเนี่ยคุณอะไร
ขอให้พักใจอยู่ตรงนี้ ลืมสังคมที่วุ่นวาย
เปล่า ถาม ถามคนนี้
ลืมผู้คนที่เลวร้า
คุณอะไรคะ
ย แค่อยู่ตรงนี้ ไม่ทำอะไร อีกต่อไป
โอ้ ขายอะไรบ้างคะ
แค่อยู่อย่างนี้ แม้ใคร จะทำอะไร ปล่อยไป
โอ้ระวังสะพานนะ ระวังสะพานนะ ไปเป็นใช่ไหมคะ
ขอให้ฉันได้นั่งเฉยๆบ้าง
ว่ายน้ำข้ามไปตรงสะพาน
ขอให้แค่นั่งอยู่อย่างนี้ ฟังเสียงลมที่พัดผ่าน เรื่องวันวานให้ผ่านไป
ไป มีใครรับเคสมาบ้าง
แค่อยู่ตรงนี้
เอ้ยซีบีไปด้วยเอ้ยพี่เชียวหมีไปด้วย
ไม่ทำอะไร อีกต่อไป แค่นั่งอยู่อย่างนี้ แม้ใคร
เอ้ย
จะทำอะไร
กดผิดกดผิด
ปล่อยไป
จะ เอฟห้าจะกดบายบายอ๋อกดบายบาย
ถ้าพรุ่งนี้ยังมีอยู่
เอฟ ห้า
ฉันขอไม่ทำอะไร แค่นั่งเฉยๆไป
คนคนนั้นชื่ออะไรนะลืมไป
ให้ใจมันได้พัก
มากัดไว้
แค่นั่งอยู่ตรงนี้
โอ้ นึกว่ามาโก้ คุณมากัด โอเค
ไม่ทำอะไร
มีมาอะไรอีกไหม
อีกต่อไป แค่นั่งอยู่อย่างนี้
มาจิ้มจิ้ม โอเคครับ
แม้ใคร
ขอขอไปรับเคสด้วยได้ไหมอ่ะ
จะทำอะไร ปล่อยไป
อุ้ยลงไปไหนแล้ว อืมไก่ไก่อยู่ที่นู่นไก่อยู่ไก่อยู่ข้างล่างตรงแซดอะ ตรงแถวทางไปบีนั่นแหละเอเอจีอะไรไอตรงสนามบินอะมีไก่ระหว่างทางอะเยอะเลยตรงเส้นขาวๆอะ เคยจัดการมาตัวหนึ่งแล้วแล้วก็วันหนึ่งเจอกวางหรือลาไม่รู้แล้วเอาปืนยิงมันมันก็เลยวิ่งหนีต่อไปต้องเอารถชนมัน อ๋อ อ๋อ ตรงตรงแนวนั้นอะเยอะ อืม อืม เสือนเจอแถวเส้นขาวเนี่ยบ่อยเลย อืม วิ่งล่าจนเหนื่อยเลย อ่า Battle Pass ได้ด้วยใช่ไหม อ๋อ แต่เรตติ้งไม่มีขายอาหารได้เลยใช่ไหม ใช่ก็เลยก็เลยเผื่อไว้สักคนดีไหมถ้าเจอ มี skill skill พร้อม แต่ของไม่พร้อม งั้นไม่ทำดีกว่า <laughs> อ๋อปลูกผักได้อย่างอื่นเหรอ อ๋อ ไม่เอาอยากไปอยากไปผจญภัยอะ งั้นไม่เป็นแล้วไปเสื้อนะทุกคน <laughs> เออ อ๋อไม่มีของเหยินไม่มีแล้วครับเหยิน นี่ไงหลุยเซียน่าแต่ว่าไม่มีตังค์ซื้ออาหารหรอกตอนเนี้ยฉันจนมากเลยทุกคน ไปทำ quest เอ็น พี ซี ก็ไม่มีปืนมีปืนเอ็มไม่มีกระสุนนะจ๊ะ ก็จน กระจอกกว่านี้มีอีกไหมฮะ <laughs> อืม คุณใจรักต้องไปหาหมอแล้ว เสียใจแล้ว ไปไปขายของก่อนแล้วก็เอาเงินมาซื้อเสื้อผ้าใหม่ดีกว่าเสื้อผ้าไม่ กระหลัวหมดแล้ว ตอนนี้อาหารหมดละ อะไรนะซ่อมรถ อ่ะ อ่ะเนี่ย ไหนไปไหนละ เอาเอาเฮีย ให้เฮียก็ได้อะไรเฮียอยู่ไหนวะ ซ่อมรถนี่ไงที่ซ่อมรถของเราก็มีเฮีย ดีครับซุปเปอร์เก้าห้าทีวี คุณซุปเปอร์เก้าห้าทีวีอยู่ในเซิร์ฟนี้ไหมคะ มีต้องไป คุณตั้มเหรอ เขาอยู่ในเซิร์ฟนี้ด้วยเหรอ อ๋อ ไม่มี
แค่นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ทำอะไร อีกต่อไป แค่นั่งอยู่อย่างนี้ แม้ใคร จะทำอะไร ปล่อยไป